ที่ไม่ยุบโดยทันทีเนี่ย วันนี้มันเป็นเรื่องของช่วง การช่วงชิงการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
เพื่อไทยก็ยังอยากเป็นรัฐบาลต่อ
ใช่ครับ
ภูมิใจไทยก็ช่วงชิงการเป็นรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ยุบเลยทันทีกับ ยังไม่ยุบในตอนนี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็สามารถทำนู่นนี่นั่นได้เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นข้อดี
อืม
รวมทั้งสถานการณ์วันนี้เนี่ย
ครับ
ถ้ายุบแล้วเนี่ยเข้ารางของปรากฏการณ์ที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับ
การเดินมาถึงจุดนี้จนถึงขนาดจุดยุบสภา
ครับ
พรรคเพื่อไทยบอบช้ำมาก
อื
ในฐานะพรรคร่วมที่เป็นแกนนำ
ม ครับ
ฉะนั้นเมื่อบอบช้ำมาก
ครับ
แล้วไปสู่จุดการเลือกตั้งเร็วอะ
ครับ
ควันหลงเนี่ยมันยังไม่จางไป
อื ม ยังเสียเปรียบในสนามเลือกตั้งอยู่
มันจะส่งผลยังจะส่งผล
ครับ อืม
มันไม่ได้หมายความว่าการทอดระยะเวลาแล้วจะทำให้ความรู้สึกดีขึ้นได้อย่างเดียว
ครับ
แต่การทอดระยะเวลาอาจจะทำให้เกิดการลืมเลือนไปได้
อืม อ๋อ แล้วก็ยังมีเวลาในการทำผลทำผลงานออกมาเพิ่มเพื่อให้มี
ครับ ครับ อาจจะทำผลงานหรือ
คะแนนนิยมดีขึ้น ครับ
ทอดไปเวลาไปเพื่ออาจจะให้คนลืมนี่เป็นมุมวิเคราะห์ข้อสามนะ
อืม ครับอ่า
อ่า
ทีนี้
ส่วนส่วนส่วนการที่
ครับ
จะทำให้
ครับ
เมื่อถึงระยะเวลาแล้ว
ครับ
มีเงื่อนไขที่มีความจำเป็นที่มองไม่เห็นและก้าวล่วงไม่ได้
ครับ
คือก้าวข้ามไม่ได้
ครับ
มาต่อเวลา
ครับ
กับบรรดาพรรคต่างๆหรือ
ครับ
ฝ่ายค้าน
ครับ
มันมีความจำเป็นนะเช่น
อืม
การวางเงื่อนไขว่ายุบสี่เดือน
ครับ
แต่ต้องทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญและประชามติ
อา ครับ
มันไม่เสร็จอะ ถ้าเรายุบสภาไปตรงนี้ที่แก้มันทั้งหมดมันอีกนิดหนึ่งที่มันติดอยู่นิดหนึ่งเพราะเรื่องสมาชิกสภานี่แหละ
อืม ครับ อื
ก็เราถกเถียงกัน
ม ครับ
ไม่ได้ไปกันเป็นเอกฉันท์ไปทางเดียวกันซึ่งมันก็เหตุผลว่าไปเร็วก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ฝ่ายค้านเขาก็มีเหตุผลก็ต้องเอาสมการฝ่ายค้านเข้ามาด้วยในสภา
อืม ครับ
ที่ก็จะถกเถียงเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญการทำประชามติเนี่ย
ครับ
มันจะต้องพูดกันในสมาชิกสภาไม่ใช่เพราะรัฐบาล
อา ครับ
ฉะนั้น ถ้ายุบเนี่ยเสียหมดเลยนะที่เราทำเนี่ย
อืม เสียของเลยที่
เอาอีกสักนิดหนึ่ง
ที่ทำที่ผ่านมา อืม
มันมีมันมีอยู่ในวิสัยที่จะเป็นไปได้เราเห็นข้าวลางอาจจะเดือนหนึ่งสองเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่
ที่จะต้องยืด ครับ ครับ ครับ
ถ้ามองด้วยความบริสุทธิ์ใจที่จะขยายต่อไปเพื่อให้มันเกิดผลอีกนิดเดียวเหมือนเรารอคนเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
นัดกันสิบนาทีเจอกันนะ
ครับ
รอห้านาทีแล้วไม่มาเราตัดสินใจคอยไปเลยกลับละไม่ไปสองนาที
ครับ ครับ ครับ
เข้ามานาทีที่สามเนี่ยมันเสียโอกาส
อืม อา มัน มันเสียของไป
รออีกนิดนึง
คือถ้าหากว่า
ประมาณนี้
รัฐธรรมนูญใหม่ยัง ยังไม่มาไปยุบสภาเลือกตั้งเลย
ครับ
มันก็ต้องเลือกตั้งตามกติกาเดิม
ครับ
แทนที่รอไปอีกทอดเวลาอีกนิดนึงจะได้เลือกตั้งในในกติกาใหม่
ครับ ครับ
มันควรที่ที่จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้ถ้ามองในมุมของพรรคประชาชนเนี่ยครับ
อืม
คุณศักดามองว่าพรรคประชาชนจะจะจะเลือกใคร เพราะตอนตอนนี้เนี่ยมวลชนของทั้งสองฝ่ายต่างก็ขุดแผลเก่า
ครับ
ขึ้นมาโจมตีอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
พรรคเพื่อไทยก็ต้องยอมรับว่ามีแผลเรื่องไปฉีก เอ็ม โอ ยู กับพรรคประชาชน
อืม ครับ
พรรค ภูมิใจไทยก็เคยประกาศลั่นว่าจะไม่จับมือกับพรรคที่เสนอแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือว่าจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยที่
ครับ ครับ
ไม่ได้เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองไว้แบบนี้ ทั้งสองพรรคเนี่ยต่างก็มีแผลกับพรรคประชาชนกันมาทั้งคู่
ฮะ
อาจารย์มองว่าอย่างนี้พรรคประชาชนน่าจะเลือกใครมากกว่าครับ
ก่อนจะไปถึงว่าสรุปแล้วจะต้องลงคะแนนให้ใครเนี่ยในบทบาทหน้าที่ของสมาชิกสภา
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ขอไล่เรียงอย่างนี้ก่อนว่า ผมเชื่อว่าเป็นความลำบากใจอย่างที่เกริ่นนำว่า
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็เคยไปฉีก เอ็ม โอ ยู เข้ามาก่อนแล้ว
ครับ
การทำงานในสภาก็
ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาอ่าครับ
ก็ไม่เป็นอ่าก็ไม่เป็นไปตามที่ตกลงระหว่างวิปฝ่ายค้านกับวิปรัฐบาล
ครับ ครับ
เห็นอยู่เสมอๆอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ติดใจของสมาชิกเท่าที่ทราบจากสมาชิก
ครับ ครับ ครับ
พรรคนะ เพราะส่วนที่สองเนี่ย ภูมิใจไทย
ครับ
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยแนวทางทางการเมือง
ครับ
ทิศทางทางการเมืองเนี่ย ค่อนข้างที่จะแตกต่าง
อืม
ค่อนข้างที่จะแตกต่างนะกับพรรคประชาชนมาก
ครับ
มากเลย
คือฝั่งหนึ่งดูขวามากฝั่งหนึ่งดูซ้ายมากครับ
นะครับ ใช่ถ้าเราพูดกันให้ชัดเนี่ย เราเห็นเข้ารางตั้งแต่ พรรคภูมิใจไทยนี่แหละ
ครับ
ที่ไม่เห็นด้วยกับคนที่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
จนถึงขนาดว่า ถ้าแก้กฎหมายว่าจริงคนที่แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วไม่ผิดเนี่ยอยากจะแก้อันนั้นก็เป็นหลักของพรรคภูมิใจไทยนะ
อืม อืมครับ
ข้อที่สอง เราเห็นชัดเจนเลยตอนที่จะแก้ประชามติ
ครับ
ก่อนที่จะแก้รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมการทำประชามติ
อืม ครับ ที่ว่าจะเปลี่ยนจากสองชั้นเป็นหนึ่งชั้นเนี่ย
อ่า ใช่
ครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาด้วยกับพรรค
ประชาชนครับ
ประชาชนนะ เสนอเข้ามา
ครับ
พรรคที่ค้านหัวชนฝาจนพรรคเพื่อไทยต้องถอยขอโทษถอยกรูดเลย
ครับ ครับ
ถอนคำร้องออกไปเลย
ครับ
ที่เสนอกฎหมายนี้เข้ามาก็ภูมิใจไทยอีกแหละ
ครับ
อันนี้เราเห็นทิศทางในการเมือง
อืม ครับ
อันนี้เป็นเห็น ทิศทางในการเมืองส่วนย้อนกลับไปพรรคเพื่อไทยเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกในการทำงานแต่ทิศทางทางการเมืองเนี่ย
ครับ
ไปในระดับไปในทิศทางเดียวกัน
อืมมากกว่าถ้าเทียบกับภูมิใจไทย
มากกว่า อืม
ครับ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า แล้วถ้าเป็นพรรคประชาชนจะทำยังไง
ครับ
มันจะมีอยู่สามช้อย
ครับ
ถ้าหากว่า เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ครับ
หรือไม่เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ครับ
หรือ รอระยะเวลา
ครับ
ไปอีกสักพักหนึ่งไม่จำเป็นต้องครั้งเดียวแล้วเลือกได้นี่
อื
ครั้งที่สองแล้วเลือกได้ครั้งที่สามแล้วเลือกได้
ม ครับ ครับ
ทำการตกผลึกถ้าหากว่าทำให้ประชาชนได้รู้ว่า
ครับ ครับ
ทำไมพรรคประชาชนจะต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะฝั่งใดฝ่ายหนึ่งก็มี
ครับ ครับ
มีแนวร่วมมีคนทั้งเห็นด้วยและเห็นไม่
อืมครับ
ไม่เห็นด้วยอยู่เลย
ครับ
แต่ สิ่งที่มันประจักษ์และใกล้ชิดสถานการณ์มากที่สุดก็คือ
ครับ
ครั้งนี้เป็นความล้มเหลวของแกนนำพรรคเพื่อไทย
ครับ
ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ครับ
แล้วคุณจะจะให้โอกาสพรรคเพื่อไทยอีกเหรอ
อืมก็เป็นโจทย์ยากสำหรับพรรคประชาชน
เป็นโจทย์ยากของพรรคเพื่อไทยไอ้ของพรรคประชาชน
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยในความเห็นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นมุมวิเคราะห์เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า การที่จะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยในเวลารวดเร็ว
ครับ
อาจจะทำให้พรรคประชาชนเนี่ยถูกมองว่าก็เหมือนพรรคการเมืองที่มีอยู่ในประเทศไทยแหละ
อื
ไหนบอกว่าเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ไหนบอกว่าเป็นพรรคที่มีแนวทางแตกต่างกันไปจากตรงนั้น
ม ครับ อืม ครับ
วันนี้เลยคิดในฐานะส่วนตัวนะครับว่าพรรคประชาชนควรจะให้สมการของประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ ครับ
ด้วยการอธิบาย
อืม
เหตุผลว่า
ครับ
ถ้าหากเลือกภูมิใจไทย
ครับ
สมมติว่าผู้บริหารเนี่ย
ครับ
เห็นด้วยแล้วก็บอกสมาชิกว่า
ครับ
พรรคอยากให้ทิศทางของพรรคเลือกพรรคภูมิใจไทย
ครับ
และวางมาตรการกับพรรคภูมิใจไทยให้มากกว่าการทำ
ครับ
ที โอ อาร์ ที่ประกาศมาก่อนหน้านี้เช่น
อืมครับ
การจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันจะต้องมาถกกันตั้งแต่ตอนนี้เลย
ครับ
ก่อนที่จะรับปากก่อนที่จะขอเสียงอะว่า
ครับ
แก้หมวดไหนได้บ้าง
อืม
พรรคภูมิใจพรรคพรรคภูมิใจไทยอยู่ในฐานะที่จะต้องฟังพรรคประชาชน
ครับ
ที่พรรคประชาชนมีสิทธิ์วาง ที โอ อาร์ ในชั่วโมงนี้แล้วนะ
ครับอืม
นี่เป็นโอกาสที่จะทำเพราะ
อา
การรักษา ทัศนคติอุดมคติแนวทางของพรรคของการเมืองของตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
ให้มันตรงกับที่เคยทำมาเนี่ย
ครับ
ด้วยการกำหนดแบบนี้
ครับ
และให้ประชาชนเนี่ยรับรู้พี่น้องประชาชนผ่านสื่อผ่านช่องทางต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ได้รับรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าคุณทำได้ไม่ใช่แค่รับปากเพื่อจะทำและถึงเวลาก็เป็นพรรคละอ่อนทางการเมืองไงถูกก็บิดอีกแล้ว
อืม ครับ อืม ครับอืม
ถูกก็หักอีกแล้วอันนี้เลยเป็นเรื่องที่ต้องวางมาตรการป้องกันไม่ใช่วางมาตรการแก้ไข
ครับ ครับ ครับอืม
ที่ผ่านมาผมเห็นพรรคประชาชนบอกว่า เขาเป็นรัฐบาลน่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าเขาไม่ทำตามนี้
ครับ
เราก็อภิปรายเราถอนนั่งร้านออกมาเขาก็ล้ม
อืม ครับ
อันนี้เป็นมาตรการแก้ไขหลังจากที่เขาเบี้ยว
ครับ อา ครับ
แต่เราวางมาตรการว่าคุณจะต้องไม่เบี้ยวคุณรับปากก่อนเลย
คือมันมีมาตรการป้องกันไว้ก่อนได้
และถ้าเขาเบี้ยว
แต่ทำไมตอนนี้คุณยังไม่ทำ
ผมอยากให้ทำเพราะว่า
อืม อยากให้ทำ ครับ
ผมไม่มีสิทธิ์ในในพรรคนะแต่อยากให้
อา ๆ ครับผม เสนอในฐานะประชาชน
ทับเสนอในฐานะประชาชนและให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เห็นวิธีการทำงานวิธีการบริหารการวางโครงสร้างของพรรค
ครับ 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 ครับครับ
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยในหลายๆส่วนพรรคก็ถูกมองว่า
ครับ
คุณเนี่ยเป็นเด็กคุณยังขาดประสบการณ์คุณไม่มี
อืมครับ
ประสบการณ์ที่จะอธิบายได้เหมือนภูมิใจไทยของเหมือนเพื่อไทยเลย
ครับ ครับ
แต่ระบบคิดเนี่ย
ครับ
คนที่ก่อนจะเป็นก็ไม่เป็นมาก่อนทั้งนั้นแหละแต่เราแสดงวิสัยทัศน์ด้วยการวางระบบให้เห็นเลยว่า
ครับ ครับ
คุณจะขอเสียงจากเราเพื่อให้ได้ตั้งเป็นรัฐบาล เรื่องนี้คุณจะทำไงเรื่องนี้คุณจะทำไงเรื่องนี้คุณจะทำไง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น เรื่อง การหัวสวจะเดินหน้าหรือไม่ยังไง
ครับอืม
เรื่องคดีเขากระโดง
ครับ
เหตุผลเนี่ยไม่ใช่ไปไล่ไล่จี้คุณนะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเขาสนใจ
ครับ จับตามองอืม
เขาจับตามอง
ครับ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องผลประโยชน์หนึ่งใน
ครับ
รัฐบาลหน้าที่จะต้องเข้าไปแก้ไข
อา ครับ
ไม่ใช่เอาอำนาจไปเพื่อจะไปดูงบแล้วก็ไปเตรียมการเลือกตั้ง